เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดี พร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย Walailak ให้การต้อนรับนางกนกพรเดชเดโช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางอวยพรศรีชวลิต ประธานสภา รวมถึงคณะผู้บริหาร หัวหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช และผู้นำท้องที่ ซึ่งเดินทางมาลงพื้นที่ และได้นำชุด พี พี อี อุปกรณ์ป้องกัน เจล หน้ากากอนามัย มอบให้แก่โรงพยาบาลสนาม จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ มหาวิทยาลัย Walailak
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยช่วยเรามากทีเดียวนะถือว่า ถ้าในแง่ของทรัพยากรนะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยจะ ช่วยอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการ ดูแลเรื่องรักษาพยาบาลเนี่ยก็สาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ทั้งภาคเอกชนนะภาคส่วนต่างๆอย่างที่บอกนะฮะทางด้านศาสนาก็วัดเขาเหล็กเนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญทีเดียวในการดูแลนะฮะก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าพอรู้ว่าเราจะเปิดโรงพยาบาลสนามเนี่ยภาค ภาคเอกชนก็จำนวนมากครับติดต่อเรามาว่าขาดอะไร ยินดีจะให้การสนับสนุนอย่างนี้เป็นต้นก็ก็เป็นการแสดงพลังน้ำใจของคนไทยนะ ในยามที่ทุกข์ยากเดือดร้อนเนี่ย
ในโอกาสนี้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ได้นำคณะดูความพร้อมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามดังกล่าว
ก็กราบเรียนกับสื่อมวลชนพี่น้องในจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกท่านนะคะ วันนี้กราบเรียนว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังได้รับ ข่าวว่าโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นรอบที่สามนะคะ กราบเรียนว่าเราเองไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็เรียกประชุมแล้วก็ปรึกษาหารือ เรามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็คณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดนครศรีธรรมราช จะต้องแก้ไขกันแบบไหนนะคะ วันนี้กราบเรียนว่า อบจ.เองเนี่ย ได้ตั้งหลักเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชน วันนี้อีกส่วนหนึ่งในโรงพยาบาลสนาม ของโรงพยาบาลพระพรหมตั้งแต่ครั้งแรก นายกเองก็ได้สั่งการเลย พอไปเกิดโรงพยาบาลสนามก็ให้เครื่องจักรกล เข้าไปดูแลในช่วงหนึ่ง แต่ว่าของอำเภอพระพรหมเองเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ ครั้งแรกเลย เป็นคิดว่า จุดแรกที่จะให้ผู้ป่วย โควิด สิบเก้า ไปรักษานะคะ ก็หลังจากนั้นก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกัน ก็ได้รับข่าวจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการ ควบคุมโรคว่าจะต้องมาดูแล โรงพยาบาลสนามที่ Walailak นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็มีผู้บริหารท้องถิ่น ผู้บริหารท้องที่ในพื้นที่แบบนายกเออะไรแบบเนี้ย ก็ได้คิดว่าจะต้องทำแบบไหน แล้วโดยเฉพาะ ผู้บริหารที่โรงพยาบาล Walailak ในวันนี้โดยเฉพาะโรงพยาบาลสนาม ต้องเข้าใจและก็เห็นใจนะคะ ว่าคุณหมอทุกคนแล้วก็ทุกทุกคนอ่ะต้องเข้าใจว่าวันนี้เราต้องจัด ครั้งแรกเนี่ยได้จัดได้ปรึกษากันว่าจะช่วยเรื่องอะไร ก็ให้ทางโรงพยาบาลให้ทางหัวหน้าส่วนของโรงพยาบาลสนาม Walailak ได้ทำรายรายการไป สิ่งไหนที่ใช้ได้ก็ยินดีที่จะต้องใช้ทุกอย่างวันนี้ก็ได้เชิญผู้บริหาร แล้วก็นายกเอทุกคนได้มาเพื่อ จะมาปรึกษาหารือว่าตรงไหนที่จะอบจ.ดูแลได้ แต่วันนี้ขั้นแรกก็คือนำชุดมาชุด พี พี อี แล้วก็แมสที่ขอไป สิบสาม ลัง ส่วนที่เหลือเรื่องอุปกรณ์ทุกเรื่องที่ขอไปนะคะ ก็ยินดีแล้วก็จะจัดตามหลังมา